ส่งมอบรถ Toyota Revo นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด สวยๆ คันนี้เลยค่ะ ไม่ทราบว่าคุณอาร์ตรู้จักพึ่งช่องทางไหนคะ
ติดต่อผ่านมายังเพจนะครับ
ค่ะ ติดต่อผ่านทางเพจแล้วมาดูรถประทับใจไหมคะ เห็นรถครั้งแรก
ก็ศึกษาด้วยนะครับ คุณพึ่งก็ได้เป็นเต็นท์ที่คัดรถคุณภาพดีนะครับ
ค่ะ
รถบ้านโดยตรงนะครับ เลขไมล์รถ ตรงตามสภาพนะครับรถก็รถมีการรับประกันคุณภาพหลังการขายด้วยนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงเครื่องยนต์แล้วก็ตัวถังนะครับ รับประกันว่าไม่มีการชนมาก่อน
ใช่ค่ะ
ครับ
ประกันตัวถังตัวรถนะคะ ไม่มีตัดต่อไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนค่ะ
ครับ
การันตีให้เลยค่ะ แล้วการบริการที่ร้านเป็นยังไงบ้างคะทางเรื่องอ่า
ก็มีการติดตาม อยู่ตลอดนะครับ ก็มีความประทับใจนะครับที่ ให้บริการ ลูกค้านะครับแล้วก็ อยากจะแนะนำนะครับถ้าใครที่สนใจมองหารถที่ เป็นรถบ้านโดยตรงนะครับแล้วก็มีการคัดคุณภาพที่ที่ดีนะครับก็มาที่เต็นท์ของคุณพึ่งได้นะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ